ลองไลฟ์สดตัดต่อ
เป็นไง สัญญาณหายเลย
เหมือนไลฟ์สดจะตัดไปครับ หึ
เน็ตหลุด ต่อแล้วล่ะ
ต่อใหม่แล้วใช่ไหม พระอาจารย์ครับ จิตมันเป็นผู้คิด หรือความคิดมันเกิดขึ้นเองครับ หากเราไม่สนใจกับความคิดที่เกิดขึ้น เอาจิตกลับมาอยู่ที่กาย ปฏิบัติแบบนี้ถูกต้องไหมครับ
ได้นะ รู้สึกตัวอาศัยลมหายใจก็ใช้ได้ นะรู้สึกตัวที่กายก็ได้ ถ้าอยู่กับกายกับใจเนี่ยอยู่เนี่ยรู้รู้กายรู้ใจอยู่เนี่ยรู้ยุรู้เนี่ยเนี่ยใช้ได้ละ นะเรียนรู้ไป เรียนรู้จะนำไปสู่ความรู้สึกตัวเรียกว่าตื่นนั่นเอง รู้ตื่นเบิกบานเนาะ รู้ตื่นรู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะตื่นขึ้น นะตามรู้ตามเห็นไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะตื่นขึ้นได้นะ
ถ้าเป็นหวัดหายใจลำบาก จะภาวนาแบบไหนครับ ลมไม่ปกติ ขอบคุณครับ
เป็นหวัดหายใจลำบากลมไม่ปกติ ก็ดูทุกขเวทนาไปแล้วกัน เนาะ ดูเวทนาไปแล้วกัน นะเดี๋ยวหายก็กลับมาดูลมใหม่ก็ได้ นะ เอาอิริยาบถความรู้สึกตัวมาได้ นะ ดูอารมณ์ก็ได้ดูความพอใจไม่พอใจก็ได้หรือดูผัสสะก็ได้ นะเรียกว่า กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยได้หมดแหละนะ แม้แต่จะพิจารณาธรรมบทใดบทหนึ่งก็เป็นเครื่องระลึกรู้อยู่เหมือนกัน นะศึกษาประวัติของพระพุทธเจ้าศึกษาธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนอะไรพวกนี้ นะ จะเป็นอย่างนั้น นะ ขอให้รู้สึกตัวอยู่ นะ
ขอโอกาสถามครับ ผมเคยได้ยินมาว่า พระโสดาบันไม่กลัวเจ็บไม่กลัวตาย เป็นเพราะอะไรครับ
ใจท่านอาจหาญในการที่จะยอมรับความจริงได้แล้ว นะ ใจของท่านเนี่ยจะมีความกล้าหาญในการเผชิญความจริง นะ
แต่ท่านยังติดตัวไหนอยู่ครับ ทำไมเมื่อไม่กลัวไม่กลัวเจ็บไม่กลัวตายแล้วทำไมยังไม่หลุดพ้นครับ
ก็ คือมันคือมันเพิ่งเริ่มต้นไง มันยังมีตัวที่มันยังมีอัตตา แล้วก็ยังมีความติดอยู่ แต่ก็เรียนรู้ที่จะออกอ่ะคือเป็นผู้ที่เห็นทางในการเรียนรู้ที่จะออก นะมีความกล้าหาญในการเรียนรู้ ท่านเหล่านี้มีศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยเลยนะ ท่านเหล่านี้ คือแบบหัวใจเนี่ยมอบถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาได้เลย นะพระโสดาบันเนี่ยพระอริยะ อยู่ในช่วงการเรียนรู้ในการเดินทางมันก็ เหมือนพวกเราเรียนรู้พวกเราเจอ หนทางอยู่เมื่อเรายังไม่ไปถึงเส้นชัยใช่ไหม ก็อยู่ในช่วงระหว่างการเดินทางมันก็เป็นธรรมดาเนาะ แต่ว่ากำลังใจในการก้าวเดินเนี่ยมีแน่นอนแหละนะ มีศรัทธามีวิริยะ มีสติมีสมาธิมีปัญญาในการดำเนินไป เพียงแต่ว่ายังไม่บรรลุนั่นเอง ยังไม่บรรลุคือยังไม่ถึงจุดหมายนั่นเอง นะแต่ก็อยู่ในทางอยู่แล้ว
คนนี้น่าจะมาผิดช่องนะครับ มาขอบวชวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ครับ
ฮะ
กับถ้ำแจ้งครับ
หรอ <laughs> ดีแล้วไม่ขอสูตรตกปนิน <laughs> มาผิดช่อง นะขอบวชที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ครูบาเอ็มไง ครูบาเอ็มบอกจะมากราบพระอาจารย์ตะวันมาจากนั้น จองตั๋วเครื่องบินไปลงที่อุบล <laughs> ไปโผล่ที่หลวงตานั่นนะ นะหลวงตาได้โทรมาหา นี่ ลูกศิษย์ใครเนี่ยว่างั้น <laughs> มันบอกว่ามันจะมากราบพระอาจารย์ตะวันว่างั้นมันจองตั๋วมาลง อุบลได้ยังไง <laughs> ครูบาเอ็ม นะ เป็นตำนานเลยนะ <laughs> จะมา มากราบพระอาจารย์ตะวันแต่จองตั๋วไปลงหลวงตา นะ
อย่างนี้เป็นความบังเอิญไหมครับ
มันก็ไม่มีความบังเอิญเนาะ นะมันก็เป็นไปตาม เรื่องราวของมัน นะเราอยู่ในโลกมันก็เป็นธรรมดาเนาะรู้กับหลงเนี่ย นะเป็นธรรมดา ความหลงความรู้เป็นธรรมดา เรียนผิดเรียนถูกกันไป เนาะ
การใช้แนวทางการปฏิบัติแบบทางสายกลางในระหว่างการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวพ่อแม่ภรรยาและลูกควรวางใจที่เป็นกลางอย่างไรครับ
<laughs> ทำตามหน้าที่ตัวเองให้ดีนะ นะไม่ทำไม่เบียดเบียนตนเอง นะไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำให้ลูกไม่ทำให้ภรรยาต้องทุกข์ใจกับพฤติกรรมของเรา นะไม่ให้พ่อให้แม่นะมาทุกข์มาลำบากใจกับพฤติกรรมของเรา เรียกว่าเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตัวเองนะ นะ
คำถามเมื่อกี้มันมันตัดไปหมดเลยครับ
อืม
มันเริ่มใหม่ ญาติธรรมท่านใดที่ต้องการสอบถามส่งเข้ามาใหม่นะครับ
คำถามหายนะ
คนนี้เขาบอกว่าขอให้มีเหตุมีปัจจัยได้ไปกราบพระอาจารย์ด้วยเถิดค่ะ
ก็กราบทางโทรศัพท์ก็ได้เนาะ <laughs> ก็รอเหตุปัจจัยแล้วกันนะตอนนี้มาไม่ได้ก็กราบทางโทรศัพท์ก็ได้เนาะ
พระอาจารย์ครับมากราบต่อหน้ากับกราบทางโทรศัพท์เนี่ยมันแตกต่างกันมากไหมครับ
ถ้าใจถึงแล้วก็เหมือนกันนะถ้าใจถึงแล้วก็เหมือนกันเหมือนพวกเราที่ไม่ได้เห็นพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าแต่ก็กราบลงสู่จุดเดียวกันนะนะด้วยศรัทธาที่มีต่อท่านคือกราบด้วยหัวใจนะเหมือนกันนะถ้าใจเรามันถึงกันแล้วก็ตรงนั้นก็ตรงนั้นเหมือนกันนะ
เรียนสอบถามครับ การเคลื่อนไหวของอวัยวะร่างกาย ใครเป็นคนสั่ง ใครเป็นคนสั่งครับ
ไม่มีใครสั่งนะ มีไหม ไม่มีนะ มันทำงานเอง นะ มันเป็นระบบสัญชาตญาณอะเรียกว่าอัตโนมัติ ระบบ automatic system <laughs> เนาะ มันทำงานของมันเองโดยอัตโนมัตินะ ร่างกาย แต่มันอาศัยการเรียนรู้ จากสัญญาอารมณ์ นะ
พระอาจารย์ครับ แต่ถ้ายังแยกกายแยกจิตไม่ได้ก็ ก็ยังไม่เห็นว่ามันมันทำงานเองใช่ไหมครับ ยังเห็นว่าเราสั่งมันอยู่
อ่าใช่ใช่ ประมาณนั้น นะ
พระอาจารย์ครับ มีวิธีการวางลมไหมครับ
วางลม ก็ ยังไง เราจับไว้เหรอ <laughs> วางลมก็อย่างนี้นะปล่อย <laughs> นะ มันเข้าใจตรงกันไหมเนี่ย <laughs> คุยกันรู้เรื่องหรือเปล่า วางลม นะ คือเรา มันก็ ไม่ได้จับมันนี่ <laughs> จะพูดยังไงล่ะ นะ เดี๋ยวมันก็วางเองเนาะ ทำใจสบายๆไว้แล้วกัน นะทำใจสบายๆนะ หายใจเข้าออกสบายๆไปลึกๆไป นะเฝ้าสังเกตไปเรื่อยๆเนาะ อ่ามันจะเรียนรู้เองอ่ะประสบการณ์บางอย่างมันก็สอนกันไม่ได้เนาะ ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองอ่ะ นะ บางทีเราไม่มีเรื่องแล้วก็เอาเรื่องให้มันนะ นะบางทีไม่มีเรื่องแล้วก็สามารถหาเรื่องให้ตัวเองได้เหมือนกัน นะ
ผมภาวนา รู้ลมเข้าลมออก อดีตไม่ปรากฏ อนาคตไม่เกิดขึ้น ลมเด่น แต่โพรงจมูก มันขยายหรือตึง แบบนี้ปกติไหมครับ ความรู้เด่นในลมครับ ขอบคุณครับ
ปกตินะ เวลาที่ความรู้โฟกัสที่จุดไหนจุดนั้นจะเด่นชัดขึ้น นะปกติดี นะ แต่พึงที่ละสิ่งที่เราพึงสังเกตระมัดระวังให้เห็นให้ชัดเลยคืออารมณ์ ของความพอใจไม่พอใจนะ ให้สังเกตดูจุดนี้ให้ชัดอารมณ์ของความพอใจไม่พอใจจุดเนี้ยเป็นจุดที่สำคัญเราต้องเรียนรู้สังเกตดูจุดนี้ให้ดี นะ
ลมก็จะดู ความคิดก็จะเห็น ผมใกล้บ้าหรือยังครับพระอาจารย์
ก็ใกล้แล้วล่ะ <laughs> เนาะ นะ แต่ถ้าเรามีสติ ไม่ตามไปในอารมณ์ไม่ตามไปในความคิดก็ใช้ได้เนาะ นะคืออย่าไปตามอาการเหล่านั้นแค่เห็นมันก็พอ นะก็ยังคงรักษาตัวเองได้อยู่ นะ
ขอโอกาสครับ จิตที่ไม่มีอารมณ์ ไม่มีสุขไม่มีทุกข์เฉยอยู่ แต่ก็รู้ว่าเฉย เห็นการเปลี่ยนแปลงในจิต ลงสู่อนัตตาธรรมครับ นี่น่าจะเล่าให้ฟังนะครับ
อ๋อสาธุสาธุอนุโมทนาเนาะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ ทำอย่างไรถึงจะมีสติอย่างต่อเนื่องครับ
ฝึกฝนเท่านั้นแหละ เรียนรู้ฝึกฝนไปเรื่อยๆลมต่อลมไปเรื่อยๆเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอนะเดี๋ยวกำลังก็จะมีพละขึ้นมาขึ้นมา อินทรีย์พละก็จะมีพละกำลังขึ้นมาเนาะ
กราบนมัสการค่ะ ขอความเมตตาจากพระอาจารย์ค่ะ ตอนนี้ปฏิบัติแล้วมีอาการปวดตึงที่หน้าผาก พอเข้าสมาธิจิตก็จะปักอยู่ที่หน้าผากตลอด บางครั้งก็มีแสงสว่าง แต่จะมีอาการตึง และหนักมาก พยายามดึงกลับมาที่ลมหายใจ สักพักก็ย้อนขึ้นไปที่หน้าผากอีก ควรทำอย่างไรดีคะ รบกวนขอความเมตตาด้วยค่ะ
ก็ตั้งใหม่มาจับที่ลม นะ เริ่มต้นใหม่เนาะ ถ้ามันอันนี้แล้วก็รีแลกซ์หน่อยเปลี่ยนอิริยาบถหน่อยก็ได้ นะ บางทีเรา เพ่งจ้องจนเกินไปก็ก็ตึงเหมือนกันนะ ให้ทำความระลึกรู้แบบกลางๆไม่จ้องจนเกินไปแค่แค่ตามสังเกตระลึกไปเรื่อยๆนะจะช่วยได้ ถ้าจ้องจนเกินไปก็จะตึงและปวดหัวได้ นะ
วันนี้วันเกิด ขอให้พระอาจารย์ให้กำลังใจด้วยค่ะ
วันเกิดให้กำลังใจก็ ผ่านมาแล้วไม่รู้กี่ปี ที่ผ่านมาก็เป็นเหมือนกับครูที่ทำให้เราเติบโตเนาะ นะวันเกิดก็เป็นเหมือนกับวันที่ครบรอบมาตักเตือนเราว่าหนึ่งรอบปีหนึ่งของเราได้ผ่านมาอีกแล้ว นะรักตัวเองให้มากดูแลตัวเองบ้าง นะ เนาะ หันมาดูแลตัวเองบ้าง นะแสวงหาสมบัติที่ล้ำค่าเข้าสู่จิตใจของตัวเองบ้างเนาะ แล้วก็ขอให้เจริญในธรรมเนาะ เรียนรู้ขวนขวายในธรรมะแล้วก็ได้ดวงตาเห็นธรรมนะ นะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ จิต สติ ความคิด เหมือนกันหรือต่างกันคะ
หืม อะไรนะ
เขารวมสามตัวเลยครับ จิต สติ ความคิด เหมือนกันหรือต่างกันคะ
คือมันคนละตัวกันแต่มันอาศัยอยู่ด้วยกัน อันนั้น <laughs> คือมันมันคนละอาการกันนะนะแต่ว่าที่แท้แล้วก็คือ มันรวมกันอยู่ เนาะ
ดูลมมาปีกว่ากลายเป็นคนหลงลืมมากเลยครับ
คือเวลาที่เราฝึกสติอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ไม่เป็นแก่นสารไม่เป็นสาระเนี่ยมันจะค่อยๆทิ้งหมดเลย นะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่มัน เป็นเรื่องกวนใจต่างๆจะค่อยๆหลงลืมไป นะแต่มันจะฉลาดในการเรียนรู้ในการเอาตัวรอดคือมีความสามารถในการเรียนรู้ ดีขึ้นนะคือมันไม่ไม่มีภาระในไม่มีภาระในความกังวลใจนั่นเอง ทำให้เราคล่องต่อการเรียนรู้ในการเผชิญกับอุปสรรคได้เร็วได้ดีขึ้นนั่นเอง นะตอนนี้
ถ้าอยากจะมาบวชชีที่วัดต้องไปอยู่วัดกี่วันคะ
ก็ก็มา ดูก่อนเนาะ <laughs> นะมาดูก่อนเนาะ
ขอสอบถามเจ้าค่ะ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี ความหมาย หมายถึงอะไรเจ้าคะ
ถ้าเราไม่ถามเราก็ไม่ได้ตอบ ถ้าเขาถ้าถามมาเราก็ได้ตอบ นี่แหละความหมาย <laughs> นะเพราะมีคำถามเลยมีคำตอบ เพราะไม่ถามก็เลยไม่ได้ตอบ เนาะ <laughs> นะ เหมือนสว่างกับมืดเนี่ยนะ สว่างกับมืดเป็นธรรมคู่บวกกับลบเป็นธรรมคู่ ทำไมถึงรู้จักว่าสว่างเพราะมีมืดเป็นตัวเปรียบเทียบ นะทำไมถึงรู้ว่าดีเพราะมีความชั่วให้เห็นอย่างเงี้ย ทำไมถึงรู้ว่าชั่วเพราะมีดีอย่างเงี้ยนะมันเป็นธรรมคู่นั่นเอง นะเป็นเหตุปัจจัย ต่อกันนั่นเอง นะ
กับพระอาจารย์ตะวันครับ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เพียงอย่างเดียวสามารถบรรลุธรรมได้ไหมครับ
ก็คือเป็นฐานหลัก เมื่อเมื่อฐานหยั่งลงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็อาศัยสิ่งนี้ ก็คือเป็นฐานหลักนั่นเอง เนาะ
กราบนมัสการครับ เราจะแก้การติดสงบยังไงครับ
ก็ต้องออกมาเรียนรู้ถึงผัสสะที่เกิดขึ้น นะเวลาที่เราปฏิบัติไปแล้วมันจะมีตัวติด ติดสุขติดสมาธิ ไม่อยากให้ออก ยินดีพอใจอยู่ภายในอย่างเดียวเลย นะจริงๆแล้วมันต้องเรียนรู้จากผัสสะ ปัญญาจะเกิดได้เพราะปัญหา มันเป็น มันเป็นธรรมที่เป็นเหตุปัจจัยต่อกัน ถ้าไม่มีผัสสะเราจะไม่เห็นตัวมัน เมื่อจิตเราสงบระงับตั้งมั่นดีแล้วให้สังเกตดูผัสสะที่มากระทบ นะความพอใจความไม่พอใจมันดิ้นขนาดไหนเนี่ยเราจะเห็นชัดขึ้นนั่นเอง นะการภาวนาเนี่ยเหมือนกับแว่นขยายที่ส่องลงมาเห็นใจตัวเองชัดขึ้นนะ นะแต่ถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์เราจะไปหมายเอาว่าสมาธินี่แหละ นะคือธรรมอันยิ่ง ภาวนาไปแล้วเบาแล้วก็อยู่แต่ภายใน พอมีคนไปแตะก็แปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดเลยทีเนี้ย บ่ฮู้จักว่าคนกำลังภาวนาอยู่เท่านี้ <laughs> จะเป็นอย่างนั้น นะบางทีติดสมาธิเนี่ยอารมณ์ฉุนเฉียวหนักกว่าเดิม นะ
ขอคำถามสุดท้ายครับ ขอโอกาสครับ เราอยากนั่งสมาธิให้สงบเหมือนเดิม แต่มันฟุ้งซ่าน พอมีวิธีแก้ไขไหมครับ
ตั้งใหม่ เริ่มต้นใหม่ นะอะไรที่ปฏิบัติเคยปฏิบัติได้ก็ทิ้งให้หมด ปฏิบัติเพื่อทิ้งนะ อะไรที่เคยมีที่เคยเป็นก็อย่าไปสำคัญมั่นหมายเอาแล้วก็เรียนรู้ในการเริ่มต้นใหม่เนาะ อนุโมทนาเนาะวันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ